กดถ่ายเลยเหรอ
ของนัชชา
เลยเอาเลย
วันนี้วันดีวันปีใหม่ไทย
ไป
เดินทางเข้าสู่
จุดยังอีกอันหนึ่ง
จากปี 2566 สู่ปี 2567 นะครับ ในวันที่
จุดของนัชชา
31
ไปเช็คหน่อย
ธันวาคม พศ 2566
มันขาดนะ
ปล่อยเลยนะ
ไปจะดู
เพื่อเข้าสู่วันที่ 1 มกราคม 2567 นะครับผม
ไม่อยากถือ
อ้าวปล่อย
ปล่อยโคมกันเดี๋ยวรออันนี้ก่อนอีกอันนึง
ปล่อยความทุกข์
มันไม่พอง
ปล่อยความสุขขึ้นสู่ท้องฟ้า ขอให้ทุกคนโชคดีนะมีตังใช้นะพบกันใหม่คลิปหน้า
หนูเห็นเขาจับแต่ตรงข้างล่าง
เอาปล่อยได้แล้วมันจะหมด1 นาทีแล้วเนี่ย
ไม่ขึ้นอันนี้เราสะบัดโอ้นี่ไงไม่สะบัดนี่ได้ยัง
ขาดแล้ว
ปล่อยโคมครับผมปล่อยโคมปล่อยโคม
ไปเลย
ในวันปีใหม่ มันไม่ไปอ่ะ
บอกนะว่าไม่ลง
ไม่ขึ้น
มันไม่ขึ้นเหรอ
รอก่อนรอก่อนให้มันควันเยอะๆก่อน
อันนี้มันดึงอะไรเนาะฝั่งนู้นอ่ะ
ดึงแล้ว
นู้นเดี๋ยวจะไปเดี๋ยว
มันมีรูไง มันขาด
มันขาดแล้วเนี่ย
ปล่อยได้ขึ้นนะ
ไม่น่า
ขาดตรงนี้
มันไม่มีลมเลย
พอเรามาอันนี้ไม่มีลม
พี่ได้แล้วนะ
แต่มันก็ไม่น่าเกี่ยวนะเพราะมันน่าจะลอยได้นะ
นึกว่ามันต้องร้อยไฟขึ้นมาหมดทุกอันนะครอบหมดนั้นเลย
เออต้องรอก่อน
อ้าวเกลทำไมไม่ติด
จุดใกล้เกิน
ได้ไหมไม่ไป ต้องหาไอ้เชือกมาผูก
นี่มาเดี๋ยวหนูถือไฟให้
เออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มันจะติดต้นไม้ไหมเนี่ย
ไม่
ใช้ลมเลยล่ะ
ไม่มันใช้ลมมันใช้ควันอ่ะ
มัน
มันมีรูไงควันออกแล้ว
เอาอันนี้
อ๋อเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่
เฮ้ย
ไปไปแล้วไปไม่ถึงไหน
ไปเลย
แล้ว
โอ้ยจะติดต้นไม้เนี่ย
มันไม่สูงมันลอยไม่สูงอ่ะ
มันลอยไม่สูง
อันนี้ปล่อยยังมันก็ขึ้นไปเรื่อย
สวย รอดูอันต่อไป
ๆต้นไม้
อ่ะปิดก่อนวิดีโอ
มัน ดึงอะไรไม่หมด
อันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
สวยดีว่ะ
ปล่อยแป๊บนึง
ถ่ายไม่สวยเลย
พองขึ้นเยอะ
ไม่เป็นไร
อันนี้ก็ได้
กระสือแล้วกระสือลอยแล้ว
นัชชามาจับนัชชามาจับขี้ก่อนขี้ปล่อยโคปล่อยทุกข์ปล่อยโศกปล่อยโรคปล่อยภัยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะได้ยังปล่อยเลยไปเลยไปแล้ว
ต้นไม้นะ
ใช้เวลานานอยู่เนาะ
ต้นไม้
ไปแล้วไปแล้ว
สวยอ่ะ
อันนี้
ไม่ไป
ไออันนั้นล่วงไปยังเห็นไหม
ลงแล้วมั้ง ต้องลง
ไว้มันท่วมก่อนเหรอ
มันไม่ยอมลงเลย
เหรอ
ไออันนั้นลงไปแล้วใช่ไหม
เออ อันแรกนะหายไปไหนเราไม่รู้
สงสัยมัน
อันที่สองยังไม่ลง
ล่วงไปแล้ว
เคยจุดกับอ้ำอ่ะ
เฮ้ย เหมือนจะลอย
อ้าว ไฟดับแล้ว
ก็ยกขึ้น
มันดับไว้อยู่
เป็นโฟม
มันดับแล้วมันก็ล่วง
มันกำลังจะดับเลยดับไม่ได้
หาที่ยังมอง
เย็น
หมดแล้วเนี่ย มันไม่ยอมรอบสัก
ไปไปไปทำไมมันไม่ไปอ่ะ
ทำไมมันไม่มาฝั่งนี้เนาะ
เนี่ยมันไม่มา
ไปไปหนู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 อย่าลง
มันไม่ยอมขึ้นเลยว่ะ
โอ้ย
มันไม่ยอมไปฝั่งนั้น
เออ มันไม่ไปฝั่งนั้นไปแล้วไปแล้วขึ้นไหมไปแล้ว
เออ ขึ้นแล้ว
กว่าจะขึ้น
กำใจ
โอ้ถ่ายไม่ทันเลย
เหลืออีกอันหนึ่งอ่ะ
อันนึงเอาเอาชามา
เออ ไปแล้วอันนั้น
ไม่เอา
ตอนนี้เรามาปล่อยโคมไฟนะโอ้สวยดี
ไปเลยไปเลย
ปล่อยได้ยังลองปล่อย
ไปเลยไปเลย
ไปแล้ว
เออไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหมไปไหมเออไปละไปละ
เป็นต้นไม้เปล่า
ชนต้นไม้หรือเปล่าไปไปเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยว
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ได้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 เยอะได้เยอะได้เยอะ
พ้น
หมุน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 ติ้ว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 
อืม
ไปได้ไหมเอา
ไปยัง
โอ้ไม่คุ้มเลย